สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมจะพา FC ของผมมาทำความรู้จักและก็เรียนรู้กับเหรียญ 5 บาทรัชกาลที่ 9 นะครับ ในรูปแบบของพระเศียรใหญ่ ปีพ.ศ. นี้ว่านะครับนักสะสมเล่นหากันเท่าไหร่ และก็จริงๆแล้วนะครับ มีกระบวนการผลิตทั้งหมดนะครับด้วยกันกี่เหรียญ สำหรับ FC ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ กด Subscribe และกด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับ ครับ FC ครับผมสำหรับเหรียญ 5 บาทนะครับรัชกาลที่ 9 ที่เป็นแบบพระเศียรใหญ่นี้นะครับ ก็คงจะต้องพูดถึงปีนะครับ 2553 นี้เท่านั้นครับ FC ครับผมนี่แหละครับ ปีนี้นะครับเป็นปีที่นะครับต้องยอมรับว่านะครับนักสะสมหลายๆคนนะครับยังมีความเข้าใจที่นะครับคลาดเคลื่อนอยู่นะครับ สาเหตุก็เนื่องจากนะครับบางข้อมูลนะครับ ก็บอกว่าเหรียญ 5 บาทปี 2553 ในรูปแบบของพระเศียรใหญ่เนี่ยนะครับมีการผลิตน้อยนะครับถัดจากปี 2546 นะครับผลิตน้อยจะประมาณ2,900,000 เหรียญเศษในจริงหรือเปล่านะครับ FC แต่ในหนังสือคู่มือนะครับที่หลายๆท่านนะครับซื้อไปเพื่อศึกษาเนี่ยปรากฏว่า มีทั้งหมดนะครับ เท่านั้นเท่านี้เหรียญนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาไขความจริงกัน FC ครับ FC ครับเหรียญ 5 บาทรัชกาลที่ 9 นะครับ FC ก็ในรูปแบบที่ นะครับเป็นแบบนี้ครับมีการผลิตนะครับเริ่มแรกตั้งแต่พ.ศ. 2531 ครับ FC โดยนะครับซึ่งเป็นปีสุดท้ายนะครับของการผลิตเหรียญ 5 บาทนะครับขนาดเล็กในรูปแบบของเหรียญ 5 บาทเรือหงส์นะครับถัดจากนั้นนะครับเราก็จะมาใช้เหรียญ 5 บาทนะครับในลักษณะนะครับหรือบล็อกแบบนี้กัน นะครับต่อทันทีเลยนะครับ FC นะครับซึ่งนะครับเหรียญ 5 บาทนะครับปี 2531 นั้น FC ครับก็เป็นเหรียญ 5 บาทนะครับ FC ในรูปแบบที่เป็นแบบนะครับเนี่ยเป็นแบบพระเศียรเล็กครับผมเนี่ยพระเศียรเล็กจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย นะครับแล้วก็มีความหนาด้วยครับ FC แล้วก็มีความหนานะครับ เนี่ยครับหนาแล้วก็หนักน้ำหนักจะมากกว่าด้วยนะครับ FC ครับโดยนะครับตามคู่มือนะครับ FC น้ำหนักของเหรียญ 5 บาทนะครับที่เป็นแบบ 5 บาท ขนาดพระเศียรเล็กเนี่ยจะหนักอยู่ที่ 7.5 กรัมนะครับ FC ส่วนนะครับเหรียญ 5 บาท แบบบางเนี่ยจะหนักอยู่ที่ 6 กรัมเท่านั้นนะครับเองครับ FC จะหนัก 6 กรัมครับน้ำหนักก็จะนะครับลดลงมาด้วยนะครับเหตุผล FC ครับก็เพื่อนะครับเพื่อจะลดต้นทุนในการผลิตเหรียญกระสาบของเรานั่นเองครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน FC ครับทีนี้ครับมาดูเลยว่านะครับ ถัดจากนะครับเหรียญ สองเหรียญ 2 พ.ศ. นะครับ ที่ผมเคยนะครับทำคลิปแล้วก็อธิบายให้กับ FC ของผมไปนะครับ ก็คือเหรียญ 5 บาทปี 2540 และเหรียญ 5 บาทปี 2546 นั้นแล้วนะครับ จริงๆ แล้วครับ เหรียญ 5 บาทปี 2553 นั้นนะครับ ซึ่งเป็นปี พ.ศ. ที่นะครับ ถัดจาก 2 พ.ศ. เนี้ยนะครับ นักสะสมเล่นหากันหรือเปล่านะครับ และมีราคาซื้อขายกันไหมนะครับ อย่างไร และก็จริงๆ แล้วนะครับ การผลิตเท่าไหร่กันแน่ FC ครับ คลิปนี้มีคำตอบครับผม FC เหรียญ 5 บาทปี 2553 ครับ FC จริงๆ นะครับ ข้อมูลนะครับ การผลิตเหรียญนี้นะครับผม FC ข้อมูลจริงๆ นะครับ จากนะครับหนังสือและก็จากตำรับตำรานะครับ และก็สอบถามอาจารย์ผู้รู้นะครับ ท่านบอกมาว่านะครับ การผลิตจริงๆ ครับ อยู่ที่ 20,403,000 เหรียญครับ FC ไม่ใช่ 2,900,000 นะครับ ไม่ใช่ 2,900,000 เหรียญนะครับ ตามที่หลายๆ ท่านได้รับรู้ข้อมูลมา FC ครับผมนะครับ ดังนั้นนะครับผม เหรียญ 5 บาทปี 2553 เนี่ยครับ ถ้าเราไปนะครับซื้อของก็ยังจะสามารถพบเจอนะครับในบางโอกาสนะครับ หรือยังได้รับนะครับเงินทอนในส่วนที่เป็นเหรียญ 5 บาทปี 2553 อยู่นั่นเองครับ FC พูดง่ายๆ คือนะครับ เหรียญ 5 บาทปี 2553 นี้นะครับ ก็ยังพบเจอนะครับ หรือเห็นอยู่ในระบบนั่นเองครับ FC ยังไม่ใช่เป็นเหรียญที่หายากนะครับ และมีราคาอะไรขนาดนั้นครับ FC ก็นักสะสมบางท่านนะครับ ก็เข้าใจว่าเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญผลิตน้อยนะครับ ตามข้อมูลที่ผมแจ้งไป จริงๆ แล้วนะครับ ผลิตก็ประมาณ 20 ล้านเหรียญเศษครับ FC ก็ถือว่านะครับ การผลิตนะครับ เยอะกว่าเหรียญ 5 บาทปี 2551 ด้วยซ้ำครับ FC นะครับ โดยข้อมูลนะครับ ปี 2551 นี้นะครับผม FC มีขบวนการผลิตแค่ 6,225,000 เหรียญเท่านั้นเองครับ FC ครับผม นี่แหละครับ เป็นข้อมูลของเหรียญ 5 บาทปี 2553 สำหรับเหรียญ 5 บาทปี 2553 นั้น FC ช่องบรบือรักเหรียญนะครับ ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ FC ยังรับซื้ออยู่แค่เพียง 2 พ.ศ. เท่านั้นคือ 2540 และก็ 2546 เท่านั้นเองครับผม ยังไงก็ฝาก FC นะครับ ถ้ามีเหรียญนะครับ มีเหรียญเก่าเงินเก่านะครับ เหรียญหมุนเวียนนะครับ ที่ผมทำคลิปไปนะครับ ตรงตามคลิปไหนก็สามารถแอดไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น QR code นะครับให้ แล้วก็ FC ค่อยสแกนนะครับ QR code แล้วก็ส่งรูปเหรียญนะครับ มาประเมินราคาที่ช่องบรบือรักเหรียญได้เลยครับ ประเมินฟรีครับผม FC นะครับ ประเมินถูกนะครับ ก็จะด่าอย่าว่ากันเด้อ FC เด้อ เพราะว่าประเมินนะครับ ตามราคาซื้อขายนะครับ ในกลุ่มซื้อขายเหรียญ และประเมินตามราคาซื้อขาย ณ ขณะนั้นครับ FC สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลา FC ไปเพียงเท่านี้ก่อน พบกันนะครับ ในไลฟ์สดวันนี้ 4 โมงครึ่งนะครับ ห้ามพลาดนะครับ FC สำหรับวันนี้สวัสดีครับ